สงครามเงา กระดานหมากรุกแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกที่เรามองเห็นแค่ภาพข่าว เศรษฐกิจ การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่ซ่อนอยู่จริง ๆ กลับเป็นเกมเงาที่ไม่มีใครพูดถึง นั่นคือ สงครามเงา สงครามที่ไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่สามารถพลิกชะตาประเทศ พลิกวิถีชีวิตผู้คนนับล้าน และเปลี่ยนอนาคตทั้งภูมิภาคได้ ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังลองจินตนาการดูว่า ถ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราอาศัยอยู่ ถูกเปรียบเสมือนกระดานหมากรุก แล้วหมากแต่ละตัวก็คือประเทศในภูมิภาค ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม แล้วบนโต๊ะหมากรุกนั้น มียักษ์ใหญ่อย่างจีนกับสหรัฐนั่งเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา คำถามคือ ประเทศเล็กๆ อย่างพวกเรา มีสิทธิ์กำหนดเกมนี้ด้วยตัวเองจริง ๆ หรือ หรือเป็นเพียงแค่ตัวเดินเกมที่ถูกบังคับ ปัญหาที่แท้จริงคืออำนาจที่มองไม่เห็นกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด จีนใช้พลังเศรษฐกิจ และโครงการระเบียงเศรษฐกิจข้ามชาติทุ่มเงินมหาศาล สร้างถนน รถไฟ เขื่อน และท่าเรือ ส่วนสหรัฐก็ไม่ยอมถอย เขามีฐานทัพ มีพันธมิตรเก่าแก่ และใช้พลังวัฒนธรรมเข้ามาครอบงำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การแข่งขันเหล่านี้ไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย แต่มันแทรกเข้ามาในชีวิตประจำวันโดยที่เราแทบไม่ทันรู้ตัว ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น ประเทศเล็กๆ ถูกบีบให้ต้องเลือกว่าจะเอียงไปทางจีนหรืออเมริกา การเลือกข้างไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหากเอียงไปทางจีน ก็จะได้โครงสร้างพื้นฐานมหาศาล แต่ต้องแลกกับภาระหนี้สินและอิทธิพลที่มากขึ้น ถ้าเอียงไปทางสหรัฐ ก็จะได้ความมั่นคงทางทหารและตลาดใหม่ แต่ก็เสี่ยงถูกกดดันเรื่องการเมืองและสิทธิมนุษยชน คุณผู้ฟังลองคิดตามสิครับ ว่าถ้าเป็นผู้นำประเทศ คุณจะเลือกข้างไหนดี หรือจริงๆ แล้วไม่ควรเลือกข้างเลยก็ได้ แต่ความจริงที่เปิดเผยคือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ตามหรือเหยื่ออย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ ประเทศเล็กๆ เหล่านี้ เริ่มใช้เกมเดียวกันต่อรองกลับ ไม่ว่าจะเป็นการให้สิทธิลงทุนบางอย่างกับจีน เพื่อดึงสหรัฐเข้ามาลงทุนเพิ่ม หรือการเปิดประตูให้สหรัฐตั้งฐานทัพ เพื่อให้จีนยอมลงทุนเพิ่มในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนกำลังเล่นเชือกดึงทั้งสองฝั่งให้แข่งขันกัน แล้วเราได้ประโยชน์จากทั้งสองคู่ แต่สิ่งที่พลิกผันและชวนให้คุณผู้ฟังตกใจคือ เมื่อสงครามเงาเดินไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการค้าและการลงทุนเท่านั้น แต่ยังส่งผลถึงอนาคตทางการเมืองและสังคมในประเทศด้วย คนรุ่นใหม่ในไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามกำลังเติบโตมาในโลกที่พวกเขารู้จักทั้งเทคโนโลยีจีน และสหรัฐโดยพร้อมกัน ความคิด ความเชื่อ และค่านิยมกำลังถูกผสมเข้าด้วยกัน โดยที่เราไม่รู้เลยว่า สุดท้ายแล้วเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้จะเลือกอนาคตแบบไหน คำถามที่สำคัญคือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกใช้เป็นเวทีประลองของสองมหาอำนาจ แต่จริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้ชนะ คุณผู้ฟังอาจคิดว่าจีนหรือสหรัฐเท่านั้น แต่ถ้าดูให้ลึกลงไปจริง ๆ ผู้ชนะอาจไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ทั้งสองเลย แต่อาจเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่เรียนรู้การต่อรองได้อย่างแยบยลใช้การแข่งขันของมหาอำนาจมาเป็นพลังผลักดันเศรษฐกิจตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเองก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถกดสวิตช์อนาคตภูมิภาคนี้ได้ หากรู้จักใช้จุดแข็งด้านภูมิศาสตร์ การเงิน และวัฒนธรรม เราอาจไม่ต้องเป็นเพียงสะพานเชื่อม แต่สามารถเป็นศูนย์กลางที่ใครก็ขาดไม่ได้ ขณะเดียวกัน ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ก็มีบทบาทเฉพาะที่ไม่อาจมองข้าม ลาวอาจกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่เชื่อมจีน เวียดนามอาจกลายเป็นเสือเศรษฐกิจใหม่ และกัมพูชาอาจใช้จีนเป็นบันไดก้าวสู่การพัฒนา ทั้งหมดนี้ทำให้สงครามเงาไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าฝ่ายไหนชนะ แต่กลับสร้างคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าว่า ในโลกที่ถูกกดดันด้วยยักษ์ใหญ่สองขั้ว ประเทศเล็กๆ มีโอกาสพลิกชะตาตัวเองได้จริงหรือไม่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ เชื่อหรือไม่ว่า อนาคตของภูมิภาคนี้อาจถูกกำหนดไม่ใช่โดยจีนหรือสหรัฐ แต่โดยการตัดสินใจเล็กๆ ของประเทศในอาเซียนเอง ถ้าคุณอยากติดตามความลับเบื้องหลังสงครามเงานี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อฟังตอนถัดไปไปพร้อมกัน ผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปล้วงให้ลึกขึ้นอีกว่า ใครกันแน่กำลังชนะในเงามืด และอนาคตของเราจะถูกลากไปทางไหน ไทย สมรภูมิใจกลางอาเซียน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยของเราถูกยกให้เป็นหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานหลายทศวรรษ ไม่ใช่เพราะเรามีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด หรือกองทัพแข็งแกร่งที่สุด แต่เพราะเรามีทำเลที่ใครก็อยากได้ หากคุณมองแผนที่ คุณจะเห็นว่าไทยตั้งอยู่ตรงกลางพอดี เชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทย เชื่อมแผ่นดินอินโดจีนกับคาบสมุทรมลายู ใครที่คุมไทยได้ก็เหมือนคุมเส้นเลือดหลักของทั้งภูมิภาค ปัญหาที่เรากำลังเผชิญคือ ประเทศไทยถูกแรงบีบจากสองยักษ์ใหญ่ อย่างจีนและสหรัฐพร้อมกัน ด้านหนึ่ง จีนใช้พลังเศรษฐกิจทุ่มมหาศาล ทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมจีน ลาวเข้าสู่ไทย รวมถึงการลงทุนด้านดิจิทัล พลังงาน และเขตเศรษฐกิจพิเศษ อีกด้านหนึ่ง สหรัฐกดดันด้วยการรักษาฐานทัพและพันธมิตรเก่าแก่ พร้อมทั้งย้ำเตือนเรื่องสิทธิมนุษยชน และการเมืองประชาธิปไตย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การอยู่ตรงกลางแบบนี้ แม้จะดูเหมือนข้อได้เปรียบ แต่จริง ๆ แล้วกลับกลายเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราเลือกไม่ดี อาจทำให้สูญเสียอิสระทางการเมือง หรือเศรษฐกิจไปในพริบตา ความขัดแย้งจึงอยู่ตรงนี้ครับ ไทยพยายามเดินเกมแบบไม่เลือกข้างชัดเจน เรามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีน ทั้งในแง่การค้า การท่องเที่ยวและการลงทุน แต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐ ที่ถือเป็นพันธมิตรทางทหารที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาค การเดินเกมสองทางแบบนี้เหมือนการเดินบนเส้นด้าย บางครั้งเราก็ได้ประโยชน์สองทาง แต่บางครั้งก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่ไว้วางใจเราเต็มที่ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าไทยเอียงไปทางจีนมากเกินไป เราจะได้โครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็เสี่ยงติดกับดักหนี้ และกลายเป็นฐานเศรษฐกิจที่ถูกครอบงำ ถ้าไทยเอียงไปทางสหรัฐมากเกินไป เราจะได้ความมั่นคงทางการทหาร และตลาดส่งออก แต่ก็เสี่ยงถูกบีบเรื่องการเมืองภายใน และสิทธิเสรีภาพ ไม่มีทางเลือกไหนที่สวยหรูแบบไร้ผลเสียเลย ความจริงที่ผมอยากเปิดให้เห็นคือ ไทยไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิด เรามีจุดแข็งที่หลายประเทศไม่มี หนึ่ง คือระบบการเงินที่มั่นคง ค่าเงินบาทที่ค่อนข้างเสถียรทำให้ต่างชาติมักจะใช้เป็นฐานคำนวณในภูมิภาค สอง คือโครงสร้างทางวัฒนธรรมและสังคมที่เปิดกว้าง เราสามารถรับอิทธิพลจากทั้งตะวันตกและตะวันออกได้พร้อมกัน โดยไม่รู้สึกขัดแย้ง และ สาม คือทำเลทองที่สามารถกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคม การลงทุน และโลจิสติกส์ได้ ถ้าเรารู้จักใช้ให้ถูกจังหวะ แต่สิ่งที่พลิกผันคือความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศเองต่างหากที่อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่สุดของเรา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนต่างชาติหลายราย ลังเลจะลงเงินมหาศาลในไทย ไม่ใช่เพราะเราไม่มีศักยภาพ แต่เพราะพวกเขาไม่มั่นใจว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนจริง ๆ ความขัดแย้งภายใน การเปลี่ยนขั้วอำนาจ การเมืองที่ไม่เสถียรทำให้ประเทศไทยที่ควรจะเป็นศูนย์กลางกำลังเสี่ยงจะกลายเป็นเพียงสะพานผ่าน ที่ไม่มีใครอยากลงทุนระยะยาว คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามสิครับ ถ้าไทยสามารถจัดการความไม่แน่นอนทางการเมืองได้ และใช้ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์อย่างเต็มที่ ไทยอาจไม่เพียงแค่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่สามารถกลายเป็นศูนย์กลางการเงิน การค้า และการขนส่งของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเหมือนสวิตช์ไฟที่ใครก็ต้องเกรงใจ เพราะถ้าไทยปิดสวิตช์ทุกเส้นทางก็หยุดชะงัก แต่ถ้าไทยยังจมอยู่กับความขัดแย้งภายใน ยักษ์ใหญ่ทั้งสองก็อาจหันไปหาประเทศอื่นแทน ลาวอาจถูกใช้เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้า เวียดนามอาจถูกยกขึ้นเป็นฐานการผลิตใหม่ของโลก กัมพูชาอาจถูกดึงไปเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ไทยจะค่อยๆ ถูกลดบทบาทลงโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ดังนั้นคำถามที่ผมอยากฝากถึงคุณผู้ฟังคือ เราจะยอมเป็นเพียงทางผ่าน หรือเราจะลุกขึ้นมาเป็นตัวละครหลักในสงครามเงานี้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยยังมีโอกาส ถ้าเรารู้จักใช้จุดแข็ง และเรียนรู้ที่จะต่อรองอย่างชาญฉลาด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อนาคตของไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลือกจีนหรือสหรัฐ แต่อยู่ที่ว่าเราจะกล้าพอที่จะใช้จุดยืนของตัวเองเป็นเงื่อนไขต่อรองหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่า สงครามเงาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ชนะที่แท้จริงอาจไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ แต่คือประเทศที่กล้าคิด กล้าเดินเกม และไม่ยอมให้ใครมากำหนดเส้นทางแทน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า กัมพูชากำลังกลายเป็นหมากตัวสำคัญของจีน และเกมนี้จะส่งผลต่ออนาคตของภูมิภาคอย่างไร
กัมพูชา ม้าเร็วของจีนในอาเซียน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า กัมพูชาซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นประเทศเล็ก ไม่ได้มีเศรษฐกิจใหญ่ ไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำสมัย และไม่ได้มีชื่อเสียงบนเวทีโลกเท่าไทยหรือเวียดนาม แต่กลับเป็นตัวแปรสำคัญที่จีนเลือกใช้เป็นม้าเร็วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัญหาของกัมพูชาคือ ประเทศนี้มีทรัพยากรจำกัด รายได้หลักยังคงพึ่งพาการเกษตรและแรงงานราคาถูก อำนาจต่อรองบนเวทีโลกแทบไม่มี จนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ต้องหาที่พึ่งที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศได้ และกัมพูชาพบว่า จีนคือคำตอบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ที่เปิดประตูต้อนรับการลงทุนจากจีนแบบกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นโครงการท่าเรือน้ำลึก ถนนข้ามจังหวัด สนามบินใหม่ รวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมที่รองรับนักลงทุนจีนโดยเฉพาะ จีนไม่ได้เพียงแค่นำเงินเข้ามา แต่ยังนำกำลังคน เทคโนโลยี และเครือข่ายการค้าเข้ามาด้วยทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเติบโตเร็วกว่าที่หลายคนคาดคิด แต่ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นเช่นกันครับ เมื่อสหรัฐและชาติตะวันตกเริ่มตั้งคำถามว่า การที่จีนเข้ามาครอบงำกัมพูชามากเกินไป จะทำให้ประเทศนี้สูญเสียอธิปไตยหรือไม่ สหรัฐออกมาตำหนิเรื่องสิทธิมนุษยชน การเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใส และการเมืองที่รวมศูนย์อยู่กับผู้นำชุดเดียวมานาน ในขณะที่จีนกลับยิ่งหนุนหลังรัฐบาลกัมพูชาให้แน่นแฟ้นขึ้น ยิ่งถูกวิจารณ์จากตะวันตก จีนก็ยิ่งอัดฉีดเงินเข้าไปมากกว่าเดิม คุณผู้ฟังลองคิดตามสิครับ การเป็นพันธมิตรแนบแน่นกับจีนทำให้กัมพูชาได้ทั้งถนนหนทางใหม่ โรงงานเกิดขึ้นมากมาย คนในประเทศมีงานทำมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนเป็นรัฐบริวารของจีน จนหลายครั้งอาเซียนเองยังตั้งคำถามว่า กัมพูชาจะปกป้องผลประโยชน์ร่วมของภูมิภาค หรือจะทำตามเสียงของจีนเป็นหลัก สิ่งที่ถูกเปิดเผยคือ กัมพูชาไม่ได้คิดเพียงแค่จะเป็นผู้ตามเท่านั้น แต่ผู้นำของประเทศกำลังใช้โอกาสนี้ต่อรองกับยักษ์ใหญ่ จีนต้องการใช้กัมพูชาเป็นฐานที่มั่นเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในเชิงทหารและเศรษฐกิจ การมีท่าเรือน้ำลึกที่สามารถรองรับกองเรือได้ การสร้างทางคมนาคมที่เชื่อมไปยังไทยและเวียดนาม ล้วนทำให้กัมพูชากลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จีนขาดไม่ได้ แต่สิ่งที่พลิกผันคือ เมื่อจีนลงทุนมากขึ้น สหรัฐกลับไม่ยอมถอย สหรัฐพยายามเข้ามาแทรกผ่านโครงการช่วยเหลือ องค์กรพัฒนาและทุนการศึกษา พยายามเข้าถึงคนรุ่นใหม่ในกัมพูชา เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ระยะยาว ถึงแม้จะไม่ทุ่มเงินเข้าจีน แต่ก็หวังสร้างความผูกพันในเชิงวัฒนธรรมและอุดมการณ์ทางการเมือง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้ามองในอีกมุม กัมพูชาอาจไม่ได้เป็นแค่รัฐที่อยู่ใต้อิทธิพลจีน แต่กำลังเป็นประเทศที่ใช้จีนเป็นบันไดพัฒนาประเทศของตัวเอง การมีโครงสร้างพื้นฐานสมัยใหม่ทำให้เศรษฐกิจในอนาคตสามารถดึงดูดนักลงทุนจากประเทศอื่น ๆ ได้มากขึ้น แม้แต่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือยุโรป ก็ยังมองว่ากัมพูชามีศักยภาพใหม่เพราะจีนปูพื้นฐานไว้ให้ แล้วคำถามที่สำคัญคือ อนาคตของกัมพูชาจะเดินไปทางไหน จะกลายเป็นม้าเร็วที่จีนบังคับวิ่งตลอดไป หรือจะใช้จังหวะนี้สร้างพลังของตัวเองขึ้นมาได้ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้ากัมพูชาสามารถรักษาสมดุลระหว่างการรับเงินลงทุน และการคงอธิปไตยทางการเมืองได้ ประเทศนี้อาจกลายเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวในภูมิภาค เพราะมีทั้งพลังเศรษฐกิจที่โตขึ้น และการสนับสนุนจากมหาอำนาจ แต่ถ้ากัมพูชายอมให้จีนครอบงำโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์อาจเป็นการสูญเสียความเชื่อมั่นจากชาติรอบข้าง และอาจทำให้ประชาชนภายในประเทศตั้งคำถามต่อรัฐบาลของตัวเองในอนาคต สุดท้ายแล้ว ผู้ชนะในเกมนี้อาจไม่ได้มีเพียงจีนที่ได้ฐานที่มั่น หรือสหรัฐที่ได้ใจคนรุ่นใหม่ แต่อาจเป็นกัมพูชาเองที่ใช้การเป็นพันธมิตรกับยักษ์ใหญ่ สร้างเส้นทางสู่การพัฒนา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งประเทศที่ถูกมองว่าเล็กและไร้อำนาจ กลับสามารถเล่นเกมเงาได้เฉียบคมกว่าที่คิด และกัมพูชาก็กำลังพิสูจน์เรื่องนี้ให้เห็น อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปล้วงลึกประเทศลาวว่า การเป็นรอยต่อสำคัญในเส้นทางสายไหมใหม่นั้นกำลังเปลี่ยนอนาคตของลาวให้กลายเป็นทั้งสะพานทองคำ
ลาว รอยต่อบนเส้นทางสายไหม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศลาว แม้จะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล รายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรยังไม่สูง และมักถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางยักษ์ใหญ่อย่างไทย เวียดนาม และจีน แต่ความจริงแล้ว ลาวกำลังกลายเป็นหมุดสำคัญที่พลิกภูมิรัฐศาสตร์ของทั้งภูมิภาค ปัญหาที่ลาวเผชิญมายาวนานคือ การถูกจำกัดด้วยภูมิประเทศ ไม่มีทะเล ไม่มีท่าเรือน้ำลึก ทำให้ต้นทุนการค้าสูง เศรษฐกิจพึ่งพาการเกษตรและไฟฟ้าพลังน้ำเป็นหลัก แต่เมื่อจีนเข้ามาพร้อมกับโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า รถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่เพิ่งเปิดใช้ ไม่ได้เป็นแค่ทางรถไฟธรรมดา แต่คือเลนเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมจีนจากมณฑลยูนนาน ลงสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านลาวเข้าสู่ไทย และต่อไปถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ในอนาคต ลาวที่เคยเป็นประเทศปิด ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญของทั้งภูมิภาค แต่ความขัดแย้งก็ตามมาครับ การมีโครงการใหญ่แบบนี้ไม่ได้มาฟรีๆ ลาวต้องกู้เงินมหาศาลจากจีน ทำให้หนี้สาธารณะพุ่งขึ้นสูง จนถูกตั้งคำถามว่า ลาวกำลังเดินเข้าสู่กับดักหนี้หรือไม่ หลายฝ่ายกังวลว่าถ้าวันหนึ่งไม่สามารถชำระหนี้ได้ ทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์อย่างรถไฟ หรือโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ อาจถูกจีนยึดครอง และนั่นหมายถึงการสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ในอีกด้านหนึ่ง ลาวได้ประโยชน์มหาศาลจากการคมนาคมใหม่ เศรษฐกิจท้องถิ่นเริ่มคึกคัก เมืองตามเส้นทางรถไฟมีนักท่องเที่ยวและนักลงทุนหลั่งไหลเข้ามา การส่งออกสินค้าเกษตรและพลังงานทำได้สะดวกขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งหนี้ก้อนมหึมาที่แบกอยู่ ก็เหมือนระเบิดเวลาที่อาจระเบิดได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือ จีนไม่ได้เพียงลงทุนในรถไฟ แต่ยังวางแผนสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมรอบๆเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เมืองใหม่ และนิคมอุตสาหกรรม ทำให้ลาวไม่ใช่แค่ประเทศทางผ่าน แต่กลายเป็นฐานการผลิตและขนส่งที่สำคัญ ยิ่งจีนต้องการลดการพึ่งพาทะเลจีนใต้ และเส้นทางเดินเรือมากเท่าไหร่ ลาวก็ยิ่งมีค่าทางยุทธศาสตร์มากขึ้น แต่จุดพลิกผันคือ สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกก็เริ่มจับตามองลาวมากขึ้น แม้จะไม่ได้ลงทุนใหญ่โตเท่าจีน แต่พยายามเข้ามาเสนอความร่วมมือด้านการพัฒนา การศึกษา และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หวังสร้างสมดุลเพื่อไม่ให้ลาวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลจีนฝ่ายเดียว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ลาวจึงกำลังกลายเป็นสนามแข่งขันเงียบๆของมหาอำนาจ โดยที่ประชาชนลาวเองก็ยังสับสนว่า ควรดีใจกับการพัฒนา หรือกังวลกับภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นกันแน่ ลองจินตนาการนะครับ ถ้าลาวสามารถใช้จังหวะนี้ให้ถูกต้อง ต้องรักษาสมดุลระหว่างการรับการลงทุนจากจีน และการเปิดรับความร่วมมือจากประเทศอื่น ลาวจะกลายเป็นสะพานทองคำเชื่อมจีนกับอาเซียน มีอำนาจต่อรองที่มากขึ้น และเปลี่ยนจากประเทศเล็กที่เคยถูกมองข้าม ให้เป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคได้เช่นกัน แต่ถ้าลาวพลาด ปล่อยให้หนี้ก้อนใหญ่กลายเป็นเครื่องพันธนาการ และยอมให้จีนเข้ามาครอบงำโดยสิ้นเชิง ลาวก็อาจกลายเป็นตัวอย่างของประเทศที่สูญเสียอิสรภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความจริงแล้วประเทศเล็กๆ อย่างลาวกำลังสอนบทเรียนบางอย่างให้ทั้งภูมิภาคเห็นว่า แม้จะไม่มีทะเล ไม่มีทรัพยากรล้ำค่าเหมือนประเทศอื่น แต่ถ้ามีตำแหน่งที่ใช่ และรู้จักใช้ให้ถูกจังหวะ ก็สามารถกลายเป็นตัวละครหลักบนเวทีโลกได้เช่นกัน แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเป็นผู้นำลาว คุณจะเลือกอย่างไร ใช้โอกาสนี้สร้างอนาคตใหม่ หรือจะยอมให้หนี้และอิทธิพลภายนอกครอบงำไปตลอดกาล อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจเวียดนาม ประเทศที่กำลังถูกจับตามองว่าอาจกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ของโลก และกำลังเล่นเกมเงาได้เฉียบคมที่สุดในอาเซียน
เวียดนาม ผู้เล่นเงาที่กลายเป็นเสือเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้เวียดนามกำลังถูกยกให้เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนเรียกว่าเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ เพราะภายในเวลาไม่กี่สิบปี เวียดนามจากประเทศที่เคยยากจนเพราะสงคราม กลับพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นฐานการผลิตที่ทั่วโลกต้องพึ่งพา ปัญหาของเวียดนามในอดีตคือ เศรษฐกิจที่ถูกทำลายจากสงครามยืดเยื้อ การคว่ำบาตรจากนานาชาติ และการปิดประเทศนานหลายปี ทำให้คนรุ่นเก่าเติบโตมาในความลำบาก แต่เมื่อรัฐบาลเปิดประเทศและปฏิรูปเศรษฐกิจ เวียดนามก็เริ่มก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปัจจุบันเวียดนามกลายเป็นหนึ่งในฐานการผลิตใหญ่ที่สุดของโลก โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้า รองเท้า และชิ้นส่วนเทคโนโลยีต่างก็ไปตั้งที่นั่น เพราะค่าแรงถูกกว่าจีน แต่มีแรงงานฝีมือจำนวนมาก บริษัทจากอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และยุโรป ต่างหลั่งไหลเข้าไปลงทุน นี่คือสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามโตปีละหลายเปอร์เซ็นต์แม้ในช่วงวิกฤตโลก แต่ความขัดแย้งก็คือ เวียดนามไม่สามารถตัดขาดจากจีนได้เต็มที่ เพราะจีนคือตลาดใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และเป็นแหล่งนำเข้าวัตถุดิบสำคัญ เวียดนามจึงต้องเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ เพื่อรับการลงทุนกับการรักษาความสัมพันธ์กับจีนที่อยู่ติดพรมแดน และมีพลังอำนาจมหาศาล สิ่งที่เปิดเผยให้เราเห็นคือ เวียดนามไม่ได้เลือกข้างชัดเจน แต่เลือกใช้ทั้งสองขั้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวียดนามยอมรับเงินลงทุนจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก แต่ก็ยังค้าขายกับจีนในระดับใหญ่โต ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครอยากเสียเวียดนามไป คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำเวียดนาม คุณจะเลือกข้างไหน จะหันไปหาสหรัฐเต็มตัวเพื่อได้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจและการเมือง หรือจะอยู่ใกล้ชิดกับจีน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงตามพรมแดน ความจริงก็คือ เวียดนามเลือกที่จะจับมือทั้งสองฝั่งพร้อมกัน และนั่นทำให้ประเทศนี้กลายเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดในภูมิภาค แต่จุดพลิกผันที่หลายคนอาจยังไม่เห็นคือ เวียดนามไม่ได้เพียงแค่สร้างเศรษฐกิจที่โตเร็ว แต่ยังเริ่มสะสมพลังทางทหารและเทคโนโลยี กองทัพเรือและกองทัพอากาศของเวียดนามได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีทั้งเรือดำน้ำและเครื่องบินรบสมัยใหม่ เวียดนามรู้ดีว่าความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้าม และนี่อาจกลายเป็นจุดที่ทำให้เวียดนามกลายเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐและชาติพันธมิตร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความจริงแล้วเวียดนามไม่ใช่แค่ฐานการผลิตที่ต่างชาติมองหา แต่กำลังกลายเป็นประเทศที่ใช้เกมเงาเก่งที่สุดในอาเซียน เขาสามารถให้จีนได้ประโยชน์ ให้สหรัฐได้ประโยชน์ และยังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้าประเทศตัวเอง ลองจินตนาการนะครับ ถ้าเวียดนามยังเดินเกมนี้ต่อไป อีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า เวียดนามอาจกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจโต พลังทางทหารแข็งแกร่ง และการเมืองที่มีเสถียรภาพพอสมควร ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเงาของสงคราม อาจกลายเป็นผู้กำหนดเกมใหม่ในภูมิภาค แต่ถ้าเวียดนามพลาด เลือกข้างผิด หรือปล่อยให้ความขัดแย้งกับจีนลุกลาม ความก้าวหน้าที่สร้างมาก็อาจพังทลายในเวลาไม่นาน เวียดนามจึงเป็นเหมือนนักเชือกที่เดินอยู่เหนือเหว ต้องก้าวอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าว ท้ายที่สุดแล้ว ใครคือผู้ชนะในสงครามเงา คุณผู้ฟังอาจคิดว่าคือจีนที่ขยายอิทธิพล หรือสหรัฐที่ยังคงกุมเกมทหาร แต่ถ้ามองลึกลงไปจริง ๆ ผู้ชนะอาจเป็นประเทศเล็กๆ ในอาเซียน ที่เรียนรู้จะใช้เกมนี้ให้เป็นประโยชน์ ไทย ลาว กัมพูชา และโดยเฉพาะเวียดนาม ต่างแสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นยักษ์ใหญ่ถึงจะมีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อนาคตของภูมิภาคเราอาจไม่ได้ถูกกำหนดโดยปืน หรือเงินทุนจากต่างชาติ แต่ด้วยความสามารถของประเทศเล็กๆ ที่จะลุกขึ้นยืนและใช้โอกาสจากการแข่งขันของมหาอำนาจ ให้กลายเป็นพลังของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ผม Money Journey อยากฝากไว้ สงครามเงาอาจเป็นเวทีที่น่ากลัว เต็มไปด้วยแรงกดดันจากยักษ์ใหญ่ แต่ถ้ามองให้เป็นก็อาจเป็นเวทีที่เปิดโอกาสใหม่ให้กับประเทศเล็กๆ อย่างเรา อย่าลืมกดติด